นิกซัดเดือดเอาดีเข้าตัวหลังแตงโมนิดาพูดถึงอดีตคนรักอีกมุมที่ไม่มีใครรู้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงเมื่อนิกคุณาธิปออกมาโพสต์ลงเฟซบุ๊กข้อความว่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นไม่ดีมั้งแต่งเสริมเติมแต่งอย่าให้พูดบ้างแล้วกันหนักหลังจากที่สาวแตงโมไปออกรายการดังแล้วมีการพูดพาดพิงถึงอดีตแฟนหนุ่มนิกกับความรักที่ทุกข์ที่สุดของสาวแตงโมโดยพฤติกรรมของฝ่ายชายใช้ความรุนแรงมีฉีกเสื้อหรือใช้ถ้อยคำรุนแรงจนตนนั้นมีอาการซึมเศร้าถามหาโดยนิกคุณาธิปได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวข้อความเดือดกลับทันทีนั้นโดยมีเพื่อนๆของนิกเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจรัวๆพร้อมกับบอกให้ใจเย็นๆในขณะที่มีคนคอมเมนต์ด้วยว่าเพิ่งดูรายการมาฟังแล้วของขึ้นจังซึ่งนิกก็ตอบกลับว่าไม่เป็นไรครับในขณะที่บางคนก็บอกว่าวงการบันเทิงอะเนอะทางด้านนี้ก็คอมเมนต์ว่ามายาทั้งนี้มีคนคอมเมนต์แนะนำนิกด้วยอาทิก็ตอบไปแบบมืออาชีพว่าจำไม่ได้แล้วอาจจะเคยอารมณ์ร้อนและพูดอะไรไม่ทันคิดไปบ้างในอดีตแต่ตอนนี้ก็มีมุมมองที่กว้างขึ้นแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตและยินดีกับความรักครั้งใหม่ของนางจบสวยคะแนนบวกเพียบได้อีเวนต์ไปอีกบางก็บอกว่าไม่พูดดีที่สุดแล้วค่ะเหมือนเพิ่งดูรายการมาเลยค่ะสู้ๆนะคะพี่นิกเป็นต้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ